นโยบายคุณภาพ สาม สี่
มีถังตาทรายคุณภาพ ด้วยประสิทธิภาพสูงสุด ส่งมอบตรงเวลา ลูกค้ามั่นใจ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค
Mission We are Natural Energy Information for all.
เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติ เพื่อทุกความต้องการ
ค่านิยมองค์กร Dynamic
มีพลังก้าวไปด้วยพลังที่ไม่หยุดนิ่ง
Integrity
ซื่อสัตย์ยึดถือความซื่อสัตย์ยึดหลักความโปร่งใส
Synergy
รวมใจ รวมเป็นหนึ่ง ร่วมมือให้ถึงเป้าหมาย
Creativity
สร้างสรรค์สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ใส่ใจเรื่องเพิ่มมูลค่า
KYT KSL พร้อม
พร้อม
KYT KSL พร้อม
พร้อม
ป้องกันก่อนเกิดเหตุ
ป้องกันก่อนเกิดเหตุ
สังเกตก่อนเกิดภัย
สังเกตก่อนเกิดภัย
ตรวจสอบให้มั่นใจ
ตรวจสอบให้มั่นใจ
ปลอดภัยก่อนใช้งาน
ปลอดภัยก่อนใช้งาน
ระวังนิ้ว
ระวังนิ้ว
ระวังมือ
ระวังมือ
ระวังแขน
ระวังแขน
ระวังศีรษะ
ระวังศีรษะ
ระวังดวงตา
ระวังดวงตา
ระวังใบหน้า
ระวังใบหน้า
ระวังลำคอ
ระวังลำคอ
ระวังลำตัว
ระวังลำตัว
ระวังขา
ระวังขา
ระวังเท้า
ระวังเท้า
อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์
โอเค
อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์
โอเค
KSL อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์
โอเค โอเค โอเค
ทั้งหมดแถวตรง KYT แผนกไฟฟ้า งานปีนเสาเปลี่ยนหลอดไฟ
พร้อม
KYT แผนกไฟฟ้า งานปีนเสาเปลี่ยนหลอดไฟ
พร้อม
ปีนเสาเปลี่ยนหลอดไฟ ตัดกระแสไฟ พร้อม
พร้อม โอเค
หมวกพร้อม
พร้อม โอเค
ถุงมือพร้อม
พร้อม โอเค
Safety belt พร้อม
พร้อม โอเค
รองเท้า safety พร้อม
พร้อม โอเค
ปีนเสาบันไดไม่ชำรุด พร้อม
พร้อม โอเค
เปลี่ยนหลอดไฟปลอดภัย
ปลอดภัย โอเค
ช่างไฟลงถึงพื้นทดสอบกระแสไฟ ปลอดภัย
ปลอดภัย โอเค
แผนกไฟฟ้า
การปีนเสาเบี่ยงหลอดไฟ ตัดกระแสไฟ ใส่ safety belt ทุกครั้ง โอเค
อุบัติเหตุเป็นศูนย์
โอเค
อุบัติเหตุเป็นศูนย์
โอเค
KSL แผนกไฟฟ้าอุบัติเหตุเป็นศูนย์
โอเค โอเค โอเค
เลิกแถว